ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมก็สิพามาออกกำลังกายนะครับแลงนี้นะครับ ผมแลงนี้นะครับ ผมก็สิพามาออกกำลังกายนะครับ ผม ผมแนะนำนะครับ ผมออกกำลังกายมื้อนี้ก็สิเอาเบาๆก่อนนะครับ ผมมื้อนี้ก็สิมีทางนี้นะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ชิงช้านะครับ ผมอาจจะมีชิงช้านะครับเนี่ยครับ ผมชิงช้านะครับนะครับ ผมชิงช้าอ๋อทุกคนมานั่งได้เลยนะครับ ผมกำลังกายนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ผม อันที่สองก็คือนี่นะครับ ผมนี่เป็นที่เล่นของเป็นที่เล่นของเด็กหน่อยนะครับ ของเด็กนะครับ ผมตรงนี้นะครับเราก็สิพาไปชมทางพี่เบิ้งนะครับทางนี้ก็มีบ้านเฮาก็เอิ้นดึกเดียงด่างนะครับ ดึกเดียงด่างนี่ครับ ผมก็มีนี่นะครับนี่ครับ ผมบ้านเฮาสิเอิ้นดึกเดียงด่างนะครับก็สิมีต่อไปก็สิมีนี่นะครับ ผมก็เนี่ยแหละครับนี่นะครับ เครื่องออกกำลังกายครับก็มีอันนี้อีกหนึ่งครับ เครื่องออกกำลังกายนะครับครับแล้วทางโน้นอีกครับ เครื่องออกกำลังกายทางบนก็สิมีหลายอย่างครับ เครื่องออกกำลังกายนะครับ ผม ในในค่ำคืนมื้อนี้นะครับ ผมในช่วงแลงนี้ค่ำนี้นะมื้อนี้ก็ผมก็บ่มีหยังหลายครับ ผมก็สิพามาออกกำลังกายนะครับ ผมมานั่งมาชมวิวบรรยากาศออกกำลังกายนะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับอาจสิบ่มีอิหยังหลายนะครับ พื้นที่ออกกำลังกายก็สิอยู่พื้นที่ออกกำลังกายอยู่ข้างๆถนนริมคลองนี่นั่นแหละครับ ผมก็สิบรรยากาศต้นไม้ก็ต้นใหญ่นะครับ เป็นตางามนะครับ ผมครับต้นไม้ต้นใหญ่งามนะครับ ชิงช้าทางโน้นนะครับ ชิงช้า แล้วก็สิมีรถแล่นผ่านหลายคันนะครับผม ดอกไม้ดอก มันมีดอกไม้นี่ครับผม เรียงกันเลยครับ ดอกไม้ทางบุญ ก็สิเรียงกันเลยนะครับผม ครับมื้อนี้เราก็สิ ออกกำลังกาย สำหรับตอนนี้ เราก็สิ พาพี่น้องไปชม ไปเบิ่งแล้วก็ ผมก็สิออกกำลังกายนะครับ ผมก็สิออกกำลังกาย ให้ร่างกายฟิตปังๆนะครับผม โอ้ส่ำ ว่าสิเฮ็ดให้มันเป็น ส่ำเด็ก มัธยมนะครับผม เอาร่างกาย ร่างกายก็สิเอา นี่นะครับฟิตปัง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 เลยครับส่ำเด็กมัธยมพู้นล่ะ ว่าซั้น <laughs> ก็ บ่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเอาพอเราออกกำลังกายพอเหงื่อออกพอเรากินข้าวแซ่บนะครับผมพอได้มีการ ร่างกายให้แข็งแรงนะครับ โอ้บรรยากาศก็ดีพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยาก ถ้าผู้ใดอยากมาก็มาได้เลยนะครับผม ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเครื่องออกกำลังกาย ผมก็สิ อันนี้แค่ เบาๆเบาๆนะครับผมที่ผม ได้นำเสนอไปนะครับ ก็เบาๆ ก็เบาๆซื่อๆครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนนะครับรอชมคลิปต่อไปอีกนะครับผมรอชมขั้นตอนต่อไปอีกนะครับเราก็สิพา เราก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปออกกำลังกายหรือว่าไปอันใด เราก็จั่งค่อยไปกันนะครับผม ครับส่ำนี้ ซะก่อนนะครับผม อย่าลืมติดตามนะครับช่อง Chaiwat Channel อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็ติดตามทางเรียว ทาง Facebook นำเด้อครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ